สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ กะให้อาหารน้องๆ ครับพี่น้อง เช้านี้ หัวอาหารคนละกำมือครับ มีฟางแห้งแล้วก็หญ้า หญ้าให้กินแล้วครับพี่น้อง หญ้าเนเปียเนาะ ทำความสะอาดคอกให้สะอาดสะอาด เนี่ย น่าอยู่น่าเล่นครับ เพราะว่าตั้งแต่เฮาขยายคอกให้เพิ่นแล้ว คอกข้างบนนี่เพิ่นสิขี้ใส่เยี่ยวใส่ตั้งแต่ตอนนอนครับ ตอนกลางคืน ยามเว็นก็ลงไปเล่นอยู่พุ้น ไปขี้อยู่พุ้น ไปเยี่ยวอยู่พุ้นครับ ในพื้นดิน มันก็กลับปัดกวาดง่ายครับพี่น้อง ปัดกวาดแล้วเฮาก็ตักใส่คอกงัวเลยนะ ส่วนเศษอาหารแบบใบหญ้าใบหยังเนี่ย ที่เพิ่นกินแต่มันหล่นลงหล่นลงหล่นลงจั่งซี้ เฮาก็ฟ้าวเก็บ อย่าให้เพิ่นขี้เพิ่นเยี่ยวใส่นะ ฟ้าวเก็บแล้วก็เอาไปให้งัวกินครับ เพราะว่าเพิ่นค่อนข้างสิเป็นแพะที่เป็นสัตว์ที่สะอาดครับพี่น้อง หมอนี่กินก้านนั่น กัดก้านนั่นขาดไว้ หมอนี่สิบ่กินเลย แต่หมอนี่กัดก้านหนึ่งขาดไว้ หมอนั่นก็สิบ่กินต่อจั่งซี้นะ คือกับเพิ่นเหม็นขี้แข้วกันนั่นล่ะ เพิ่นสิบ่กินของไผ เพิ่นสิกินแต่ของเจ้าของ ต้นไผต้นมันประมาณนั้นนะครับ แล้วบัดนี้ ต่อไปที่สิเฮ็ดก็คือ หม่องให้หญ้า ก็ว่าสิมี FC ว่าให้ซื้อเครื่องบดหญ้า แต่ว่าก็คือมันมีแค่สองโตครับพี่น้อง แต่ที่สำคัญคือย่านปูย่านหยังเพิ่นไปเฮ็ดไปใส่แล้วเป็นอันตรายเนาะครับเนาะ เครื่องบดก็เห็นหลายนำข่าวแต่ละปีแต่ละปีนี่ก็หลายคนครับที่ตัดมือตัดแขนจั่งซี้นะ ก็ใช้มีดสับเอาครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้ใช้หลาย เฮาใช้ประมาณห้าหกต้นต่อคาบ ก็สิเช้าคาบหนึ่ง แลงคาบหนึ่งอะ ประมาณห้าหกต้นครับ ก็สิสับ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  แล้วก็เอาวางใส่รางให้เพิ่นนะครับ วางใส่รางแล้วก็ให้เพิ่นกิน เฟืองนี่ก็สิใส่เฮ็ดหม่องใส่ให้เพิ่น ให้เพิ่นดึงกินเรื่อยๆ ส่วนหัวอาหารก็เอาไว้นี่ก่อนครับ น้ำก่อน ก่อนที่เฮาสิปรับปรุงคอกใหม่ เฮาก็อาจสิจัดระเบียบใหม่ ตอนนี้ก็เอาไว้จั่งซี้ก่อนครับ แล้วก็มื้อนี้พอดีมื้อคืนเขามาส่งของแพยื่นกบ เป็นโฟมรองอะ โฟมแผ่นครับ แผ่นโฟม เอาไว้ลอยน้ำให้กบขึ้นงอยนะครับ มื้อนี้ก็สิจัดตัดตัดตัดเป็นชิ้นส่วน เป็นส่วน เป็นส่วน แล้วก็สิไปมัดใส่ข้างๆ ข้างๆ บ่อไว้ เป็นจุด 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 ให้กบเพิ่นได้ขึ้นงอยนะครับ แล้วก็สิเปิดรองน้ำโซลาร์เซลล์ไปเปิดใส่บ่อครับ เพราะว่าน้ำลดลงหลายครับ ฝนบ่ตก ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะครับเนาะ กะสำหรับประเด็นดราม่าในวงกะปล่อยให้เขาเคลียร์กันไปเนาะพี่น้องเนาะ กะมีหลายคนทักมาถาม ทักมาถามบ่าวโทนหลังไมค์ กะคือบ่าวโทนกะให้คำตอบบ่ได้ครับว่าเรื่องราวมันเป็นจั่งใด เพราะว่าบ่าวโทนก็บ่ฮู้นำเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังกันจั่งใดแนวใด เป็นอิหยังไปไสมาไสนะครับ กะบ่ฮู้ครับ ว่าง่ายๆ คือบ่าวโทนบ่ฮู้ครับ แล้วก็เปิดเฟซเข้าไปเห็นประเด็นนั่นประเด็นนี้ก็คือบ่าวโทนก็แค่อ่านครับพี่น้อง อ่านว่ามันเป็นจั่งใดจั่งใดตามที่ FC ฮู้นั่นนะครับ บ่าวโทนก็สิฮู้ส่ำ FC ฮู้เนาะครับเนาะ FC ฮู้ส่ำใดบ่าวโทนก็ฮู้ส่ำนั้นล่ะครับ เพราะว่าบ่าวโทนก็บ่ได้ไปเจาะลึกประเด็น บ่ได้ไปสอ บ่ได้ไปถามไผเนาะครับเนาะ ก็ให้เพิ่นเคลียร์กันแต่ละเรื่องแต่ละราวเป็นเรื่องราวของเพิ่นครับ บ่าวโทนก็สิอยู่กับพวกน้องๆ สัตว์เลี้ยงของน้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละครับ อยู่ทางบ้านทางเฮือนทางไฮ่ทางนาของเพิ่นนี่แหละครับ คอยถ่ายแพะถ่ายกบถ่ายหมาถ่ายแมว กะม่วนดีครับพี่น้อง อยู่กับน้องๆ แล้วมันมีความสุขดีกับบรรยากาศท้องไฮ่ท้องนานะครับ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่บ่าวโทนใฝ่ฝันอยู่แล้วครับว่า สักมื้อหนึ่งออกจากงานมา มานั่งมาสูดบรรยากาศ สูดลมเย็นๆ แนมเบิ่งข้าวเขียวๆ ต้นไม้เขียวๆ ลมพัดเย็นๆ วอๆ วีๆ นี่จั่งซี้นี่ แล้วก็เห็นน้องๆ สัตว์เลี้ยงกินอยู่แบบสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ กระโดดโลดเต้นแล่นไปแล่นมามีความสุขครับพี่น้อง บ่ต้องไปมีประเด็นดราม่าอิหยังหลายเนาะ ช่องนี้มีแต่มันกับม่วนครับพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับที่ให้การสนับสนุนช่อง ตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้เนาะครับเนาะ เข้ามาเบิ่งคลิปวิดีโอ เข้ามาชมคลิปวิดีโอ เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ สนับสนุนทุกช่องทางครับ พ่อแม่พี่น้อง FC ก็น่าฮักน่าฮักพี่น้อง เบิ่งโฆษณาบ่กดข้ามโฆษณาก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสนับสนุนครับ มีรายได้จาก YouTube เพิ่มขึ้น จากเฮาสิได้ 10 เป็นได้ 20 จั่งซี้นะครับ การเบิ่งโฆษณาถือว่ามีผลหลายครับ กับรายได้ทาง YouTube เนาะครับพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ครับ ช่องทองพูนแบ้น้อยหนองอีครับ สำหรับค่ำคืนนี้กะสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิทำการแสดงอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาครับ โคราชเนาะครับเนาะ กะมื้ออื่น ทีมงานรถตู้เพิ่นก็สิได้เดินทางกลับมาครับ ส่วนแม่วันครับ แม่บ่าวโทนเพิ่นสิเดินทางกลับมามื้อนี้ครับ เดินทางมามื้อนี้ มาฮอดมื้อแลงเนาะครับเนาะ กะสิหว่านล้อมแม่ให้อยู่บ้านดีกว่าครับพี่น้อง บ่อยากให้เพิ่นไปหาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ ให้เพิ่นมาอยู่บ้าน หาเปิดช่อง YouTube ถ่ายนั่นถ่ายนี่ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งกันครับ แม่กลับมารอบนี้ก็คือว่ามาเพื่อที่สิไปร่วมงานปิดวง ร่วมงานปิดวงไอ้สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซอยน้องอุ๋งอิ๋ง ซอยแม่หน่อยเนาะครับเนาะ ก็มีพ่อแม่พี่น้อง FC หลายคนครับ ถามฮอดถามหา คิดฮอดคิดถึงแม่วันไปไส แม่วันไปไสอยู่ ก็เว้าให้แม่ฟังอยู่ครับ แม่ก็เลยว่าอยากมาอยู่บ้านอยู่ครับ แม่อยากมาอยู่ อยากมาเฮ็ดอยู่ แต่ว่ารอแบบให้เก็บเงินก่อน ให้จั่งซั้นจั่งซี้ก่อนนะครับ อนาคตจั่งใดก็ได้กลับมาอยู่บ้านอยู่แล้วพี่น้อง ครับ น้องๆ ก็มีพ่อแม่พี่น้อง FC บางท่านก็ว่าเสียงค่อยเสียงเบาเนาะครับเนาะ ก็คือแต่เช้าบางทีการเพิ่งตื่นจั่งซี้นะครับบ่าวเนาะ เพิ่งตื่น ตื่นขึ้นมาก็เสียงมันยังอยู่ในฮูคออยู่นะครับ แต่ว่าบางคลิปบ่าวโทนก็ตั้งกล้องไว้ ตั้งกล้องไว้แล้วก็ถ่ายใกล้ๆ จั่งซี้มันก็บ่มีเสียงเนาะครับ เพราะว่าบ่าวโทนบ่ได้ติดไมค์ ก็มีพ่อ FC เพิ่นส่งไมค์มาให้อยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าบ่าวโทนก็ใช้แล้วมันใช้บ่ได้เนาะครับ ก็พยายามเปิดแล้ว แต่ว่ามันเปิดบ่ติดนะครับ ก็ว่าสิไปซื้อใหม่ครับพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ที่บ่ทันมีก็คือไมค์กับขาตั้งกล้องครับ <laughs> ขาตั้งกล้องตอนนี้ใช้ตัวละ 50 บาทครับ ตั้งได้ซื่อๆ นะ <coughs> บ่แม่นแบบกันสั่นกันหยังนะพี่น้อง แบบตั้งซื่อๆ นะครับ ก็เอาไว้ตั้งเวลาเฮาพาน้องแล่น ถ่ายคลิปให้พ่อพี่น้อง FC ได้เบิ่งการออกกำลังกายของน้องในทุกๆ เช้าเนาะครับเนาะ ก็สำหรับท่านใดสนใจวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนครับ แอดเฟซบ่าวโทนมาครับ ชายอิสระ วงเล็บหนองคูซิตี้ครับ หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปวิดีโอครับ ท่านใดหาเฟซบุ๊กบ่เจอเนาะครับเนาะ ก็เป็นพระหลวงปู่หมุน ฐิตสีโล วัดบ้านจานครับ ตำบลจาน อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับ ท่านใดสนใจก็ทักข้อความมาครับพี่น้อง เป็นพระใหม่ออกจากวัดบ้านจานครับ ราคา 100 200 300 400 บวกค่าจัดส่ง 50 บาทครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ